วิธีแล้วว่าเราจะพิสูจน์ยังไง และจะช่วยเหลือพระพี่นางอรัญญาอย่างไร
รอก่อน
ช่วยผมฉันด้วยไหมคะ
หลบไป
เดี๋ยวพี่จัดการให้ใจเย็น
จะพลอย
มาพูดอะไร มันบอกมึงสวยแน่
ดีนะไม่ไปยัง
ดูสิเจ็บมากไหมลูก
เราได้มาด้วย
ไหนดูซิพานทองอ่ะ
เธอ
การให้ผมฉันด้วยไหมคะ
ทำไมเร็ว
ใจเย็นก่อน
พานทอง
เห็นอะไรไหม โอ้โอ้โอ้
พานทองจากเขาสามร้อยยอดใช่ไหม
อ่าร้านทุกอย่างยี่สิบข้างหน้าวัด เขายังเปิดอยู่เลยดีชะบุญ
เขาให้ไปหาที่เขาสามร้อยยอด
ยี่สิบห้าบาท นี่เห็นไหม
มันจะใช้ได้ไหมล่ะ
ใช้ได้เหมือนกัน
อ่ะลองดู นี่เสด็จพี่สุประสิทธิ์
ได้เลยโอ้โห
กราบไหว้ถวายบังคมเสด็จพี่เราก่อน
เนี่ย
อะไรอ่ะ
มันซึม เข้ามามัดเลยที่นี่
เฮ้ยใครเลย ไม่ตกใจเห็นหน้าแล้ว ใครอะ
แพ้อากาศเหรอ
ทำไมเหม็นตัวเองเหรอ
ถุงเท้าไม่ใช่ถุงเท้าอ่ะพอเปียกน้ำแล้วของพี่บิ๊กแล้วแย่เลย
ทำไม
เฮ้ยหอมจังเลยเราอะ
แย่เลยซักบ้าง
เป็นใครอะ
นี่หม่อมฉันมีชื่อว่านี่ขยับมาตรงนี้เดี๋ยวเขาที่
ชื่ออะไรเนี่ย
เขายิ่งในเสียงเบาๆอยู่ นี่จะพูดดีฟังคือว่าไปเอาพานทองมาจากเขาสามร้อยยอดเหมือนฉันมีชื่อว่าดำดงนะเดี๋ยวเอามาเนี่ย
ทำไง
เอาเลือดจากทรวงอกของเมียน้อยไปลดล่างม้าตัวนั้น
แล้วหายไหม
หายดิ
งั้นทำสิทำเลย
เดี๋ยวทำเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปสิไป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 
เจ้าพี่ ไปไหนนะไปคะ
เร็ว
จัดการให้ผมฉันก่อน
เดี๋ยวพี่จัดการให้ใจเย็นก่อน
ไม่ต้องจัดการเราจัดการตัวเองก่อนเถอะ
แต่ว่า เธอเป็นใครอ่ะ
ลงไปข้างล่างผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอะไร
แสงโสม
ตัวปลอม
รู้ได้ไง
ตัวจริงอยู่แถวนี้แหละ
เฮ้ยไง
รู้ได้ไง
รู้ดิ มีอะไรบ้างที่ไม่รู้อ่ะ รู้หมดแน่แต่ไม่พูด
รู้ดี
มึงรู้ไหมว่าตัวมึงจะได้ออกจากที่นี่เมื่อไหร่
ลงลงไป ไม่ออก
รู้มันรู้ทุกวันแหละแต่มันไม่ออกสักที
ไม่รู้ไม่ออกทำไมทำไมหนอทำไมหนอ อยากอยากไล่ก็ไล่ไปเถอะ ลงไปข้างล่าง
นี่ เธอเป็นใครนะฮะ
ยิ้มทำไมเดี๋ยวตบหน้าซะ ยิ้มทำไมลงไปข้างล่างปะปะคุยง่ายๆปะ
ไป ไปก็ได้
เบาๆไปก็
ตัวเท่าลูกหมาเก่งจังเลย
โอ้ยมันด่ามันด่า
วิ่งว่าเป็นหมา
ปวดหัวปวดหัว
ใครก็ไม่รู้
โอ้ยไม่เก่งเขามา
มันนี่ดิ
อ๋อ
เก่งพูดว่าอะไร เก่งพูดว่าอะไร
ก็ตัวเท่าลูกหมาไง
โอ้โหเดี๋ยวกูเคาะเคาะหน้าซะเคาะหน้าซะตัวตัวกูไหม
โอ้ย นี่ไม่ต้องกลัวส่วนสูงมึงกินขาดอยู่แล้วนุ่น
เอาปะ เตะตัดขามึงได้ตายแล้วเนี่ยตายได้ง่ายๆเลยหัวนอกพื้นตายได้ง่ายๆเลยนะเก่ง
เฮ้ยเนี่ยตายไปหลายคนแล้ว
โอ้โห
ออกไปให้พ้นเธอเป็นใครนะ
มานี่ลุกขึ้น อย่าเสียงดังตะโกนทำไมเนี่ย
โอ๊ย แล้วคุณเล่นตามในพวกเรื่อง
รู้แล้วกูรู้แล้วล่ะ นี่ พระพี่นางมองหน้าผมฉันดีผมฉันคือใครจำได้นะ
ฉันจำไม่ได้อ่ะเธอเป็นบ้าเธอเป็นโรคจิตฉะนั้นเจ้าพี่ไล่ผู้หญิงคนนี้ออกไปจากเมืองหลวงซะหม่อมฉันไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้ใครมาจากไหน โอ้โหกล้าตบฉันเหรอ
ใจเย็นๆโอ้โหโหดซะด้วย
พระพระพี่นาง
สายเสยเลือด
โอ้ย ถ้าพระพี่นางจำไม่ได้ผมจะบอกให้ก็ได้
เปลวฝอยขัดหม้อ
คนที่ยืนอยู่หน้าพระพี่นางอยู่ตอนนี้ หม่อมฉันก็คือ แสงโสมไงไหมคะจำได้ไหม
เนี่ยเหรอแสงโสม เธอบ้าหรือเปล่าแสงโสมนี่มันคือฉันไม่ใช่แก ออกไปให้พ้น
เลิกหลอกคนสักทีในเมื่อวันนั้นพระพี่นางจะฆ่าหม่อมฉัน
ไป ไป
วันนี้หม่อมฉันจะฆ่าพี่นางด้วยมือของฉันเองไป
ไป ไป
เฮ้ย
ไปจะพี่
แสงโสม ดำดง เอาไงเนี่ย เอา
เฮ้ย
โอ้ยโง่จริงเลยโง่จริง
เฮ้ยโอ้ย มันหกหมดเลยมึงทำยังไง
แล้วเลือดหกมาแล้วทำไง
เดี๋ยวไปเอาของใหม่
เซ่อซ่าจริงๆเลย
แป๊บดึงแป๊บดึง
เลือดเลือดหมดแล้วน่ะ
โอ้มัน เลือดใครวะน่ะ
มึงไปเอาเลือดหมามาเหรออีดง
ล่าสักทีเถอะ ลงมาบท เฮ้ยไปดูที่แหมลำขยันลำด้วย จะหายไหมเนี่ยอุ้ย
ไม่ต้องกลัว
ตกใจหมดเลย
หายแน่
หายเปล่า
เขาอะเหรอ
มึงฮะ
ไม่หาย
ไม่หายก็ขอบ่อย ขอให้บ้าเหมือนจริง
สอนสิงห์พี่หายแล้ว
เฮ้ย
พระนางยา ใช่จริงๆด้วย
อรัญญา อรัญญาอรัญญา อรัญญา อรัญญาตาเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
โอ้ยม้าดีดม้าดีดโอ้ยม้าดีด
ทำไม โอ้โห เออไปโดนอะไรมาเนี่ย ตัวไหนเนี่ย
พระเชษฐา
ทำไมหรือพระน้องท่าน
ข้าพเจ้าโดนสาป
ใครสาบอีกล่ะ
ไอ้มือตะโพน
นี่แต่เราชอบเลียนแบบมันน่ะ
ถ้าอยากข้าพเจ้าหาย
ไปไหนไปไหน
ต้องไปนำพานทอง
ที่ไหนอะ
จากซ่องยายยายจิ๋มมาลดละ
นึกไม่ออกเหรอ
อยู่ไม่ได้แล้วข้าพเจ้าไปก่อน
ไปแล้วไปไหนอะไปไหนเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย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 ้
เอ ย
โอ้ยละลายหมดแล้วมึงยังเอาอีกเหรอ
ไม่ละไม่ใส่น้ำแข็งเลย
เย็นไม่ได้เดี๋ยวไม่สบาย
แหม กินน้ำฝนซะด้วย
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้จักเขาเหรอ
สวัสดีครับเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย
สวยเหมือนเดิม
ไม่ให้รางวัลเหมือนเดิมเลย โอ้ยจำคนผิดแต่สิคิดถึงนะแม่ จำคนผิด
อรัญญา
มึงนี่ขยันทักคน
แม่ไม่เล่นด้วยต้องรีบขึ้น
เจ้าเป็นม้าได้ยังไงอะ เจ้าหายแล้วพี่ดีใจ
ก็เพราะเจ้าพี่นี่แหละเพคะ ชีวิตหม่อมฉันจะต้องเป็นแบบนี้ หม่อมฉันหายไปนครในที่เจ้าพี่จะตามหา เจ้าพี่ก็หนีมามีเมียใหม่
ไม่ได้หนี
โอ้โห
มันเป็นเหตุจำเป็น
เขารู้ เขารู้ดิ
รู้ รู้เลย
บางทีคนเก่ายังไม่หายเลยคนใหม่ลายเด้งติ้งมาแล้ว
เฮ้ย ไม่อยากตะโกนนี่มึงเสียงดังเบาๆ
เบาเต็มที่เออรู้แล้วเนี่ย
เขาคุยอยู่
จำเอาไว้เลยนะเพคะหม่อมฉันจะไม่เชื่ออะไรเจ้าพี่ต่อไปแล้ว
อย่าไปฟังเสียงนกเสียงกา
อย่าไปเชื่อ
เดือนนี้ทั้งเดือนอด
อ้าว
อรัญญาวันนี้ยี่ยี่สิบกว่าจะจะสิ้นเดือนแล้วนะ
อดเลย
อดเลย ไม่ได้เข้าบ้าน
โอ้โห
อรัญญา
ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรเลยจริงๆมันไม่มีผลกับกับเขาเลยนะ
มึงจะมารู้ดียังไงไม่มีผล
นี่เขาเคยอดมาแล้วเดือนนึง
ยังไง
อ้าวก็ทางนี้อดทางอื่นไม่อดล่ะปะโถมันจะมาอดอะไรอ่ะ
ทางบ้านเขาญาติพี่น้องเขาเขาหาเลี้ยง
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกคิ้วออกไหมมึงฮะ อยู่อย่างหุบปากเลยนะอยู่แฟลตเหรออยู่เรื่องชาวบ้านเขาเนี่ยรู้หมดทุกอย่างเลย
เออไปง้อเหอะ
ไปนั่งนั่งคู่กับจี้เลยไป
ไปง้อเสื้อ
เพราะอะไร
เสื้อคู่ตอนนี้เขามีขายโปรโมชั่นอยู่
ไม่ได้ทำอะไรผิด
ของแชปอะ
เชฟเลย
แชป
เชฟหา
แชปปิ้นมั้ง
ไม่เอา พูดมากหรือปาก
นี่อย่าให้เกมบ่อยนักเถอะ
ทำไมอะ
เดี๋ยวสับเปลี่ยนตัวเรื่อยเลย
ลูกเขาชอบเล่นเกม
เรื่องอะไรตัวอะไรวะฮะ
เออไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ
ปากดีที่มันเตะเสยหน้า
มาบ้านกูได้ไงวะ
ไม่ล็อกล่ะ
อ๋อ ล็อกแล้วเขามาเคาะ
ฮะ
อะไร
ทำไม มองหน้ากูทำไมกูกำลังจะเป็นพระมเหสีเจ้า
เรื่องของมึงเหอะมึงจะเป็นพระมเหสีอะไรก็เรื่องของมึงเหอะ
กู เฮ้ย มเหสี
เนี่ย
มึง
อ่ะเงียบเลยเงียบ
มึงชอบมึงชอบพูดเรื่อยอ่ะมึงชอบพูดเรื่อยเปื่อย เอาที่เธอ
จะไปไหนก็ไปไป
ไปไหน ไปไหนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราสัญญากันไว้ว่าอย่างไรเอ่ย
เฮ้ยอีดง
นี่
อีดง
อะไร
ฝนตกอ่ะไม่เปียกบ้างเลยไง
เออ
อะไรมึง
ดง
โอ
ด้ง
ฮะ
เอา โอ้โห ดงเป็นดงเลยเนี่ย นี่เอา
อะไร
โด
นี่อีงามไส้เอาผมไว้ไว้ตรงอื่นแค่
ออก
มันน่าเกลียด
เอาดีๆเอาออก
อ่ะ
น่าเกลียด
เอาหน้า
ผมมึงอ่ะเอาออก
อ๋อ เอา
ไม่ใช่กูหมายถึงตร่
ไม่ใช
งนี้อ่ะ
ย้ายไปย้ายที่
อ๋อ
ย้าย
โอเค อ่ะ ซื้อใหม่ อันนึงอันนี้มันใส่ได้อันเดียว
โอ้ ขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้ว
นี่แล้วลูกเจอฉันจะกล้ากราบฉันไหม
ลูกเจอหน้าไอ้พี่
นี่แล้วถ้าเกิดกูเดินเข้าบ้านไปลูกกูยื่นกางเกงในครอบกูทำไง
เอาออก
เอ้ามึงก็ช่วยดึงหน่อยแซ่
เนี่ยมันหลุดออกมาแล้วคืนมันไป
นี่อย่าหาทำอีกนะ
ทำอะไร
เดี๋ยวซื้อวิกผมยาวให้
เอาอีบันไลไส้มึงวางไว้ในบ้านเนี่ย
มันไม่ไม่ใช้แล้วไง
ทำไมอ่ะ
ไปไปได้มารออะไรเนี่ย
แต่งงาน
ใครจะไปแต่ง
เราสัญญากันไว้แล้วเนาะเอ่ย
รูปร่างน่ารันทด
โอ้โหลันทดแหมพูดไปนั่น บ้าบอไปแล้วมั้ง นี่นี่คนสวยที่สุดแล้ว นายพูดดีๆนะ นี่จะเห็นหน้าบอกโอ้โหทำไมสวยเลยขนาดนั้นน่ะ พูดอย่างเงี้ย แต่งงาน
จะเอาอะไรก็บอกเขาไป
แต่งงานไงเอาไป
แต่งงานเอาอะไรมาแต่งงาน
อะไร
อันนี้คืออะไร
อะไร
เอามาดูสิ
เอออ่านเนาะจะได้ไม่งงเนาะ
สัญญา มีสัญญา ไม่แต่งก็ไม่ได้เนี่ย
แต่ไปก่อน แต่งเสร็จแล้วก็หย่าเลย ไม่ต้องขึ้นหอ
ไม่ให้แล้วก็ตายดองนะ หา เธอคนเดียวเท่านั้น อืม มา สาร่างกายนะจากใจ จะไม่ให้ไปได้ แน่นอน กริ้ว เป็นคำอนอนจากใจ
อืม
ของคนที่รักบังออยจะทอดทอดทอดจะทิ้งทิ้งทิ้งเอา ให้เธอรู้ ไว้ละเออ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  เธอนะก็กระดาก็ได้แต่ละเบอร์เธอนะแต่ละเออเออเอ้ยไม่ได้เธอเลยกันนานานะกันนานานะกันนา
อะไรล่ะ เนื้อเขาแต่งดีๆมีแต่น้ำ
เอาเฮ้ยตายซะแล้วไงเนี่ย
หาเรา
ยังยัง
เป็น เป็นแฟนกัน
เอา เอาเอาเอามีสัญญาฉันยอมรับเป็นสามีเธอก็ได้ แต่ว่าไม่ต้องจัดพิธีแต่งงานอะไรทั้งนั้นแหละ ตามนี้นะ
ถูกใจมากเลยเอ่ย
ในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
โอ้ยไม่อะไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าโอ้ยอย่าตกใจสิ
มันไม่มีใครเลย
เรากลัวกลัวจะไม่มีผัวขนาดนั้นเลยเหรอ นี่จะร้องไห้หรือน้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย
เรื่องแบบเนี้ยเรื่องแบบเนี้ย
ฮะ เออเดี๋ยวก็ให้ไปนั่งในห้องผ้าหรอก ที่แคบๆอ่ะ
เหงื่อกูแตก
มีโต๊ะกินข้าว
พักก่อนเนาะ
เดี๋ยวหาให้หาให้จะได้ไม่ไปลองผิดลองถูกอะไร
วนอยู่นั่นล่ะ ไม่ร้องดิบอกแล้ว
ขับรถขับลาเดินเรือเดินทาง
ใครจะมาร้องเรา
ไอ้เปียก
เบื่อว่ะเขาหลังไม่ให้รู้อะไรแล้วหัวหน้าเนี่ย
เปียกมานี่ดิ
เบื่อว่ะ
อืม บางทีไม่รู้ชอบมาเล่าให้ฟัง
คะ
มันมีเมียไหม
แม่ใคร
เนี่ย
ไม่ใครมี
เองไง
กูจะบ้าตายได้
ทำไม
ไม่เอา
ทำไมเล่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่พร้อม
เป็น เอาไม่พร้อมเป็นอะไร
เมนมา
เสียอะไรคะ
อย่าเสือกอีดง
นี่นี่อยู่
อย่ากระโดดคิ้วทำไม
อยู่กับพี่นี่ว่ะ
คอย
เหมือนพุดเดิ้ลเลย
ดูหน้าตาไม่มีกบฏนะ
นี่แหละไปอยู่กับพี่
มันเป็นยังไงเนี่ยหน้ากูกบฏขนาดนั้นเลยเหรอ
เออทำไม
มึงอย่าเล่นตัวนักเลย
เบลไปฮะมีเมียอีกคนนึงได้ไหม
อย่ามาทะลึ่งกับกูนะกูจะอย่ามาเข้าใกล้กูเห่าห่างไปกูไม่ชอบมึงหรอก
นี่นอกจากกูแล้วก็ไม่มีใครเอามึงแล้ว และนอกจากมึงแล้วก็ไม่มีใครเอากูเหมือนกัน
แต่หนังตานี่ สักร้านเดียวกันปะเนี่ย
อันนี้เมีย
อันนี้ไงเทสใหม่
เมียตักให้
ชื่อร้านนี้ปะเนี่ย
กูไม่ชอบ
เทสใหม่เทสใหม่สักตา
เมียตักให้
ทรงหอยแครง
โอเค
ชื่อร้านนี่นี่ไงสักกะหมา
นี่หัวหน้าบอกสักกะหมา ไปอยู่กับพี่เปล่านี่
ชื่อร้าน
นี่แม่พี่เป็นเจ้าของร้านทอง
อุ้ยนี่นี่นี่
ร้านเพชร ชื่อแม่กีเหา แม่กีเหานี่ไปเลย
คนจีนคนจีน
เยาวราชชื่อร้านอะไรนะไอ้ง่วงเงียนหงีอ่ะ
อ่ะ
มึงเข้าไปเลยบอกเป็นแฟนกูเดี๋ยวแม่กูให้แม่กีเหา
กีเหา
เออแม่กีเหา
เออเราไปอยู่กับพี่เขาไหมล่ะได้เปล่าจะมีเมียอีกคนนึงได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เอาแล้ว
อ่ะ ถ้างั้นยกให้นายแฉะเลยไป มาพี่แฉะมา
คุณ
เห็นไหม
โอ้รีบเดินมาเลย รีบเดินมาเลยพี่นี่อยากได้หนูจนตัวสั่นตัวคลอนนะ หน้าตาผมไม่ปฏิเสธปฏิเสธเขาเลยค่ะ เป็นไรก่อนอยากได้เหรอ โอ้โหทำหน้านิ่งทำในการแบบว่าฉันได้แล้วฉันแอคฉันได้คนสวยไปครอบครองฉันแอค อะโถดูมาพูดเลย อย่ามาเข้าใกล้หนูนะอย่านะ อย่าเดินมาแม้แต่ก้าวหนึ่ง พี่มีเรื่องกับหนูแน่ๆหนูพูดเลย อย่ามาแตะต้องตัวหนูนะ ทำไมรำคาญอะไร
เหงาเหงา
รำคาญอะไร
มันจะตีสองแล้ว
ไปไป
กีเหาแปลว่าอะไรพี่พูดกับหนูก่อน
เกา
ว่า
เกาหลี
แล้วเธอจะเสียใจ
ไม่เสียใจเราไปเลยไป
เสียใจมาก
ไปไหนก็ไปนู่นไปกับ
ไม่ไปไหนแล้วก็ไปหรอกค่ะจะอยู่ตรงนี้แหละค่ะไม่ค่ะจะไม่ไปไหนแล้วค่ะทำไมล่ะคะเอ่ย
ฝากคุณตำรวจเอาไปด้วยเนี่ย ไปไปตรวจด้วยสิ
แล้วก็ขยันเถียงจริงๆเชียว ปิดไมค์มันไปเลยนะ อะไรของมึงมึงพูดอะไรมึงดง
นี่แล้วจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เนอะ
อ้าวคันสิเพคะ
เอ้านี่เอานี่โดนตัวแล้วคันหมดเลยเหรอแต่เราทำไมไม่รู้สึก
อ้าวพระองค์ท่านโดนตัวยงแล้วไม่คันเหรอ
ก็นี่แปลกใจอยู่
เนื้อคู่กันแล
ผมฉันไม่คันนะ
หรือว่าหรือเป็นเพราะว่ากินไบโอแลก
้วก็คงไม่แค่ กันไปได้
อยาก
ใช่เปล่า
ถ้าเคยทำบุญรวมไว้ถึงจะยังไง
กินแค่คัน
ก็ต้องเจอกัน
ไอ้นี่เป็นไรอีกแล้วเนี่ย
เขาเรียกบุพเพสันนิวาสโอ้โห
ทำไม
พิการแล้วมึงเนี่ย ไอ้ห่ามีข้างเดียวไง
ปีนี้ยี่สิบแปดแล้วนะยังพิการอีกเหรอ ฉันโตแล้ว
โอ๊ยตายห่า ไม่น่ามาเห็นอะไรแบบนี้เลย
เหมือนเลเวลเลย
โอ้ไอเฟลยังโตตัวโตกว่านี้อีก
เดี๋ยว
นี่น้องปอย
โอ้ย
โอ้โห ปิดปิดจ้ะ
ปิดอะไรอ่ะ
อายซะมั่งอายซะมั่ง โอ้โหไม่น่าเห็นอะไรแบบนี้เลย
เห็นอะไร มากับใครเนี่ย
ว่า
มากับใคร
มากับดำดงพระเจ้าค่ะ
ใช่ดำดงที่ไหนได้คนละคนกันเลย
นี่คนนี้ดำดงพระเจ้าค่ะของฉันพาดำดงไป
ไม่ที่เพิ่งหายไป ที่ตาดำๆอ่ะไปไหนแล้ว
นั่นแหละเนี่ยแหละคนนี้แหละแต่ทีนี้เนี่ยเขาว่าโดนฟ้าผ่าสิบเก้าครั้งเป็นแบบนี้เหรอ
ไปโดนผ่าที่ไหนแล้ว
ที่ฝนตกอะนะ
ก็ใช่ตรงโน้นน่ะ
ฟ้าผ่าสิบเก้าครั้ง
ผ่าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเลยเหรอ
ใช่
ไปโดนตรงไหนมาล่ะ
ตรงโน้น
ผ่าฉันไปโดนผ่าบางเสร็จฉันอยากเป็นเหมือนเดิมนะ
ไปผ่าออกไป มีก็เหมือนไม่มี
มันคนละผ่ากันแล้วมันจะให้ฟ้าผ่า
อย่าอย่าบอกใครนะ
หันหลังหันหลัง ทำไม
พูดกับมึงนะ
ว่า
กูเป็นทอมไอ้เหี้ย สะใจมึงยัง ไม่ครบแล้วมึงเนี่ย
หันหลังเล่นหันหลัง เออกูอายแทนมึง
รับรางวัลกัน
เฮ้ยเขานุ่นของพาดำดงไปแล้วนู่น
ไอ้
มึงตอกตะปูไว้ป่ะ
ไม่ได้ครับขอบคุณครับ
มึงเห็นเป็นฝาโลงไงตอกตะปูอะ
ขอบคุณแม่นกเล็กนะครับ
ไม่ใช่
หาตะปูมาตอกซะประเดี๋ยวจะทิ่มคนอื่นเขา
ขอบคุณแม่พรนะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ
อายจัง
น้องปอยสวยไหม
ขอบคุณครับ
สวยสิ
สวยไหม
สวยสวย
นั่นแหละเขาคือดำดงนะรู้
ไม่จริงอะ
จริงโดนฟ้าผ่า
น่ารักน่ารัก
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้โหลุมกันเป็นปลาสวายเลย
ขอคืนเพราะว่าเราจะแต่งงานกับดำดง
ขอค่ะขอเรียกคืนเหรอ
ใช่เพราะว่าสวยแล้ว
จะมาให้ง่ายได้ไงล่ะพระองค์ท่านพระองค์เพิ่งให้กันกับผมฉันมาก่อนฉันเกิดรักขึ้นไปแล้ว
ก็เราให้ไงแต่ว่าเราขอคืนไง
ไม่รักกับเขาไปแล้วรักไปแล้ว
ไม่เราเปลี่ยนใจแล้วเราจะแต่งงานกับ
ไม่รักกันไปแล้วจะแต่งจะไม่ให้
จะให้ไม่ให้ จะให้หรือว่าไม่ให้ไม่ให้ก็ออกไปเลย
ไม่ให้ ได้ ออกเลยใช่ไหม
ไปออกไปเลย
กูออก
เฮ้ย นี่ มึงเชื่อกู
เขาจะไล่กู
อย่าไปอยู่กับเขา
ฮะ
เอะอะก็ไล่อะก็ไล่
เออ
มึงออกเลยมึงออกกูออกด้วยมีเต๋าต้องมีเบลมีเบลต้องมีเต๋า
มึงแน่ใจนะ
กูไปด้วย
จับมือ
เพื่อนตาย
กูลาออก
มึงออก
ไป
หัวหน้าหัวหน้า
ฮะ
เอาฉันเป็นตลกหนึ่งนะ ไอ้นั่นเนี่ยแหละคุณน่ะ มึงออกไปเลย ไปเลยไอ้เทพหาย ไปแล้ว
ไปไปกับกูรอบนอกแปดร้อยแจ่มเลย รับร้องเพลง
โอ้โห
กูติดกีตาร์ให้มึงร้อง
เปิดหมวก
โอ้โห
จะไปแล้วนะอยู่กับเขานะ
ตกลงให้นะ
ไปละ
โชคดีโชคดีนะ นี่ดำดง เธอเป็นใครกันแน่เนี่ยอยู่ดีๆมากับนายแฉได้ยังไง สงสัยสับสนไปหมดแล้วเนี่ย
หม่อมฉันจะขอแนะนำตัวให้รู้จักนะเพคะว่าแท้ที่จริงแล้วตัวของหม่อมฉันเองหม่อมฉันคือแสงโสมตัวจริงเพคะ
เธอคือแสงโสมพระคู่มั่น